ค่ะได้เต็มล้อเด้อเด้อจ้าเด้อนี่แหละอ่ามีคนแซวมาว่าคือบอกรถบรรทุก
วาย
ซ้ำนี่ก็เต็มแล้วเมื่อยเติบหนึ่งอยู่ใส่เวลาตั้งนานค่ะ เจ๊กอะนะเออเจ๊กก็เมื่อยแล้วนะคะ
นี่ก็เมื่อยแล้ว
นี่ก็ใส่ได้หลายมือได้ค่ะ
พี่พี่
ได้หลายมือได้จ้าเด้อได้เต็มล้อแล้วค่ะ อันนี้นะคะ
นี่คันนะคะสีแนวโอ้ยอยู่บนตลอด
โอ้ยคนเมื่อยค่ะพวกก็นั่งอยู่นี่แหละค่ะรีวิวอยู่ตรงนี้แหละค่ะนี่ค่ะ
โอ้โห มาเด้อมาเอาเละ
เห็นไหมคะนี่ มีโพดปวกพร้อมค่ะ
มาเอาเละเด้อ
เอ้ยมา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 พี่น้องมา เดี๋ยวถ่ายรูปกันด้วยจ้า
โอ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊ฟ้าเตรียมโตพร้อมแล้วนะคะเตรียมพร้อมแล้วนะคะ คือจะไปหาพี่เตียนนะคะ อันนี้กำลังจะไปหาเจเตียนนะคะ จะไปเอาฟืนจ้า อันนี้จะไปเอาฟืนเริ่มแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะจะไปสวนยาง เตรียมพร้อมกระเป๋าสะพายเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะ เด้อไปแล้วค่ะ
ป้ามานี่
ค่ะ มาแล้วเด้อจ้า มากับเจคนสวยนะคะไปเลยจ้า
ไม่
มาเอาฟืนเด้อจ้า อันนี้เอาไปแบบว่าอันนี้ไม้ยางค่ะ ไม้ยางมันตกลงมาเฮาก็เอาไปอ่าเอาไปอ่อยไฟได้นะคะ อันนี้เอาไปอ่อยไฟได้นะ เห็นบ่คะโอ้ทอนบักยาวเลยค่ะ
ที่ดังไฟเลย
คืออ่า มันใหม่ง่ายค่ะ แต่ก่อนเห็นแต่เขาเจ้าว่า นะคะเนาะเห็นแต่เขาเจ้าว่าเอาไม้ย่างไม้ย่างแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันง่ายค่ะ อันนี้ก็เลยมาอยู่โซนเจเตียนค่ะ
เข้าไปเลยนี่เนี่ยที่หลังมา
อ่าแจ้ง เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ที่สอบถามเจฟ้าว่า อ่า เพิ่นกรีดยางจักมีดจังได้ขายเจเตียนแปดแม่นบ่มือนั่นที่เฮารีวิวลงไปนะ
แปดมีด แปดมีด
ที่เฮาเก็บยางน่ะแปดมีดนะจ้า อันที่ว่าอ่า เอฟ ซี ที่ถามมานะคะ
แปดมีด
แปดมีดจ้าแปดมีด
ขีดวันเว้นขีดสองวันเว้นหนึ่งวัน
กรีดสองเว้นหนึ่งมาสองมือพักมือหนึ่งค่ะ
ถ้าไม่ถึงแปดมีด คนขายเขาไม่ซื้อ
อ๋อถามบ่ฮอดแปดมีดนะคือคนคนซื้อเนี่ย เขาบ่ซื้อ
คนซื้อไม่ขายคนขายไม่ซื้อ
คนซื้อ คนซื้อไม่ซื้อแต่คนขายนี่อยากขาย <laughs>
เอาไปเก็บมันบ่ได้ มันน้ำมันไหลออกเบิดถ้าหอดแปดมีดมัน
โอ
คือเดี๋ยวมันน่ะหึง
้ ขั้นหอดแปดมีดอะมันสิได้เหิงนะ
เออมันทนมันแข็ง
มันทนมันแข็ง ตอนนี้กำลังคือแบบว่านี่แหละค่ะ บรรยากาศสวนยาง
ฝนตกค่ะ
ฝนตกค่ะ
ยังไหวขายเลย
บ่ให้ได้กรีดยางตกมาหลายมือเนี่ย
พูดไปเบิ่งไง ไปเบิ่งอุตุอุตุ
<laughs> น้ำท่วมกระโปงค่ะ ท่านจะเทออกเลย เทว่านี่ อันนี้เทออกบ่พี่เตียน
บ่
บดน้ำนี่บ่ได้เทบ่นี่ โอ
ปฏิจังเท่แบบว่า
้ โอ้บาเทือกรีดจังเท โอ้
คือกะว่า
เออคล้ายๆว่าให้มันชุ่มชื่นบ่
ใช่
โอ้ อันนี้คือฝนตกลงมาใส่ แต่เวลาเพิ่นมากรีดนี่เพิ่นก็จะสิเทน้ำออกเคล็ดลับนะคะ อันนี้เนาะนะคะ อันนี้คือตอนนี้เพิ่นท่านจะกรีดด้วยค่ะ ตอนนี้ท่านจะกรีดนะคะท่านจะกรีดอันนี้ แต่ว่ามารีวิวเอาฟืนก่อนนะคะ
ข้าฝนข้าฝน
มารีวิวเอาฟืนนะอยู่สวนเจเตียนนะคะมื้อนี้เจ๊ฟ้ามาสวนเจเตียนค่ะกะบ่ได้ไกลกันนะคะบ่ได้ไกลกันประมาณอ่า
โอ้ยไอ้ข้าสิว่ามาเด้อ
จักร้อยเมตรประมาณจักร้อยเมตรนะ ห้าร้อยเมตรหอดบ่จากหาลงมานี่ประมาณนี้แหละค่ะ ค่ะ ประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ อันนี้ก็คือมาอยู่สวนเจเตียนค่ะ อันนี้คือมาอยู่สวนเจเตียน มาเอายาง เออ มาเอาไม้ยางไปอ่อยไฟอ่อยฟืน เอาไปไว้ต้มบักหอยเชอรี่ <laughs> ตอนนี้ก็สิต้มหอยเชอรี่คือกันค่ะ เพราะว่ามื้อนี้สิรีวิวอ่าอยู่ตามแบบว่าให้ตามหน้านะวิถีบ้านนอกเนาะค่ะเนาะอนุรักษ์นะคะอนุรักษ์แบบว่าโบราณกาลแต่สมัยเก่าแก่
วันนี้ วันนี้เตื้อเต้าบ่ได้เมาแล้วบ่บ่ได้เมา
มื้อนี้ว่าเมาจ้า มื้อนี้เฮ็ดเวียกจ้ามื้อนี้เอาฟืนค่ะ
ไปเฮ็ดบุญไปเฮ็ดบุญอยู่สามมื้อ
เออบริกิตยาง ฝนกระตก
ฝนตกนี่
นะคะอัปเดตนะจ้า อัปเดตนะจ้า อันนี้
มา หาเงินก่อน
หาเงินก่อน แต่ว่าตอนนี้หาฟืนอยู่เด้อจ้าเด้อตอนนี้เอาฟืนอยู่ค่ะ อันนี้ก็คือเอามาเอาไม้ฟืนจ้ะเห็นบ่คะท่อนบักใหญ่
ที่ว่าเอาพืชแบบกับมาก็ว่าพัฒนาสวนไปนำ
หนึ่ง พัฒนาสวนนี่เห็นบ่คืองาอย่างนี่มันหักลงมานะเห็นบ่คะงาเนี่ยอันนี้ไม้มันมันดอกบอกพี่เตียงเขาเอิ้นไม้มันดอกแล้วไม้มันดอกแล้วนี่
มันขวางทางยาง
มัน มันหักมาแล้วว่าที่นี่ยางยางคือตื่นตีสี่ตีห้าแม่บ่มามา มากรีดยางมันยังมืดใส่ไฟโคมนะยางไปเตะฟังกีตาร์พร้อมได้เตะสะดุดลมก็มีได้นั่นนี่นะนะคะ อัปเดตให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังเบิงช่องของเจฟ้าสรรหามาเรานะคะ อย่าลืมอ่านะคะถ้าว่าคลิปนี้อ่าว้าวเบิ้งไปแล้ว มันมวนมันคักอ่ะกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กับเจ๊ฟ้าเจ๊เตียนด้วยนะคะ พี่และก็น้องค่ะ
โอ้
แม่
ร่วม
นะคะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะ
ร่วมรวยช่วยกันอุ้ยรวยค่ะแถอันนี้ก็คือเก็บฟืนจ้า
รวยกัน
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ อัปเดตนะจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้กับเจ๊ฟ้าเนี่ยด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกิ้งกริ้งกริ้ง
กริ๊งกริ๊ง ค่ะได้เต็มล้อเด้อเด้อจ้าเด้อนี่แหละอ่ามีคนแซวมาว่าคือบอกรถบรรทุก
วาย
ครับนี่ก็เต็มแล้วเมื่อยเติบหนึ่งอยู่ใส่เวลาตั้งนานค่ะ เจ๊กอะนะเออเจ๊กก็เมื่อยแล้วนะคะ
นี่ก็เมื่อยแล้ว
นี่ก็ใส่ได้หลายมือได้ค่ะ
นี่นี่
ได้หลายมือได้จ้ะเด้อได้เต็มล้อแล้วค่ะ อันนี้นะคะ
นี่หันมาทางนี้แน่โอ้ยอยู่บนกะโหลก
โอ้ยคนเมื่อยค่ะพวกก็นั่งอยู่นี่แหละค่ะรีวิวอยู่ตรงนี้แหละค่ะนี่ค่ะ
โอ้โห มาเด้อมาเอาเละ
เห็นไหมคะนี่ มีโพดปวกพร้อมค่ะ
มาเอาเละเด้อ
เอ้ยมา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 พี่น้องมา เดี๋ยวถ่ายรูปกันเด้อจ้า
โอ้ย